ครับก็สวัสดีครับ พบกับผมลุงโยGAMER วันนี้เราอยู่กันในเกม Zone4 หลังจากการต่อสู้กันอย่างดูเดือดในแฟนเพจ และวันนี้เขาทั้งสองมารวมตัวกัน เพื่อจะตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะโน1ดีเจโปเต้ปะทะ ร้านน้ำปั่นสายดุ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูในเกมกันเลย กราบเรียนพี่น้องชาวโซนโฟทุกท่าน เรามาอยู่ในเวทีมวยชั่วคราว และพบกับศึกมวยไทยถล่มปัตตภี และเรามาพบกับฝ่ายแดงผู้ท้าชิง ร้านน้ำปั่นสิทธิ์สายดุปะทะ ดีเจโปเต้สอมงคลกิจ ดีเจโปเต้สูง 175 เซนน้ำหนักชั่งเมื่อเช้า 70 กิโลกรัม ร้านน้ำปั่นน้ำหนักและส่วนสูงยังเป็นปริศนาอยู่ เกมเริ่ม ฝ่ายแดงร้านน้ำปั่นได้เดินเข้าหาดีเจโปเต้ก่อน ทั้งสองยังดูเชิงกันอยู่ น้ำปั่นขวนหน้าไปหนึ่งทีโดนดีเจโปเต้สวนกลับ น้ำปั่นเตะไข่หนึ่งเตะไข่สองเตะไข่สามโปเต้ได้ทีกด E เลย เอาแล้วดีเจโปเต้ขึ้นนำ น้ำปั่นฟื้นจากความตายแล้วก็พ่นพิษใส่อากาศ เป็นฝ่ายไล่บี้โปเต้ตัดล่างหนึ่งที่โอ้โหตัดล่างสองวืดสามวืด และกลายเป็นเกมเก็บกล่องออนไลน์ ฮึบเก็บกล่อง น้ำปั่นวิ่งโถมตัวเข้าใส่โปเต้ดับอนาถ เสมอกัน1-1 คิว รูปเกม 30 วินาทีแรกถือว่าสูสีดีเจโปเต้ฟื้นมาตัดล่างหนึ่งครั้งคิวอีกหนึ่งครั้ง โอ้โหทำได้ดีโดนอีลิงจบไป น้ำปั่นขึ้นนำ2-1 เฮ้ยโปเต้ลุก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 ได้แล้ว โอเค ดีเจโปเต้เดินไปเก็บกล่องพร้อมกดไอเทม ทั้งสองเริ่มวนเข้าหากันโปเต้ตัดล่างโดนสายฟ้าช็อตเอายังไงเตะไข่ไม่โดนโปเต้เดินมาให้เขาเตะไข่1 2กด E น้ำปั่นคิวทันน้ำปั่นอ่านเกมได้ทะลุปุโปร่งโปเต้ก็ตัดล่างแทงเข่าไม่ยั้ง น้ำปั่นยังถึกและบึกบึนอยู่โปเต้ก็ตัดล่างอย่างเดียวโดนเตะไข่1 2 3โอ้โหหลับ โปเต้เดินเข้าใส่โดนคิวสวนเข้าไปยังไม่เข็ดเดินเข้าไปหาต่อโดนพ่นพิษใส่หน้าและยังโดนเตะไข่1 2 3ลงไปนอนกองกับพื้นดีเจโปเต้ถ้าไม่เล่นเกมกลับมาก็อาจจะยากแล้วต้องพยายามคิวให้ทันเห็นระเบิดไปนั่นเอายังจะไปตัดล่างโดนระเบิดน้ำปั่นเดินไปพ่นพิษใส่ดีเจโปเต้อีเอาคืนน้ำปั่นเตะ1เตะ2เตะ3เตะ4อีแต่ก็ยังคิวหลบได้เตะไข่ต่อโอ้ประสบการณ์ภายในเกมดูแล้วน้ำปั่นภาษีดีกว่าแต่โปเต้ก็ไม่ลดละความพยายาม กระโดดเข่าลอยเสยปลายคางสร้างความเสียหายให้กับน้ำปั่นน้อยมาก ภาพตัดกลับมา 17 วินาทีสุดท้ายร้านน้ำปั่นแข็งแกร่งดุดันสมคำล่ำลือ 12 วินาทีสุดท้ายน่าจะไม่มีอะไรพลิกโผร้านน้ำปั่นกำลังจะเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณดีเจโปเต้และร้านน้ำปั่นเป็นอย่างมาก ที่มาร่วมทำคลิปในครั้งนี้ และวันนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ผมลุงโยGAMERก็ขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปละ บาย